กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ก็แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้วันที่ 30 กันเนาะพี่น้องจ๋า แนวทางฮานอยนะคะ สูตรรวยวัดใจนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 2 กับ 8 นะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี 4 8 7 5 นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 71 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ 66 นะคะก็หลุดนะคะแอดมินเอา88เงินหลายพี่น้อง ตัววิ่ง 7 ของเรามานะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ 70 นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 41 นะคะ มีไหมเอ่ย41 ไม่มีเนาะหลุดนะคะ ตัววิ่ง 4 มานะคะ ส่วนน้อยปกตินะคะ 77 เราก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งของเราก็มาเนาะ7 นะคะ ส่วนล่างนะคะ 28 นะคะ ก็มาตัวกลับเนาะให้เด่นตั้งแต่มาเข้าตั้งแต่ตัวเด่นเลยนะคะ 28 82 เนาะพี่น้องเนาะ บางทีตัวเด่นที่แอดมินเขียนก็จับคู่เข้านะคะ ลองไปจับดูเด้อพี่น้อง ส่วนล่างนะคะ 80 นะคะ ก็มาเนาะ มาตัวตรงมาตัวเน้นนะคะ ส่วน 21 นะคะ แอดมินให้เด่น 2 เจาะไม่เข้าเสียดายนะคะ หลุดนะคะ ไม่งั้นนะเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเอา 2 3 2 1 ไม่เอาพี่น้อง โอ้ย เงินหลาย คิดว่าวันพระนะคะ แอดมินก็จะให้เลขสูงนะคะ บัดมาตำได้เป็นนี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เจ็บปวดอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง ก็มาอยู่เนาะ มา2คู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เจาะเข้า2คู่เนาะ แล้วก็มาตัวเด่นด้วยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่นะคะ วันที่30เนาะ30 เดือน 9 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตร รวยนะคะรวยวัดใจเนาะ เด่น วิ่งนะคะ วิ่งเดี๋ยวแอดมินเขียนเสร็จแล้วจะซูมให้เห็นใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ชุดกันนะคะ เขียนแบบให้สดๆร้อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 2 9 1 6 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะชุดเด่นของแอดมินนะคะก็จะมี 8 กับ 1 นะคะ เอา 8 กับ 3 พี่น้อง เขียนผิด8 กับ 3 เนาะ ชุดเด่นของเราก็เรามาจับ8กันนะคะก็จะมี 8 1 นะคะ 8 6 8 7 นะคะ ส่วนเด่น3นะคะก็จะมี 3 1 3 4 3 9 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 8 5 8 3 2 5 1 1 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 83 นะคะ 11 เนาะ เราก็จะเป็น 34 39 นะคะ ก็จะเป็น 8668 เนาะ เดี๋ยวแอดมินจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า